สวัสดีตอนเช้าครับผม385มาแล้วครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1น3 4 5 6 7 8 9 10สิบเอ็ดสิบสองสิบ 14.15.16.17.18.19.20.21.22.23.24.25.26.27.28.29. 30,31,32 3 3 3 4 3 5 36 37,38 39 40,41 42 43,44

62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 7เ7็ดสิบเอ็ดเจเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ โอเคครับผมเช้านี้ได้82ครับผมไว้มา <c oughs> เก็บอีกทีตอนเย็นครับผมเจอกันครับสวัสดีตอนเย็นครับผมเมื่อเช้าได้ไป8นะมาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับผม81 82 83 84 85 86 87 88 89โอเคผมได้เพิ่มมาอีก9ฟองครับผม เป็นแปดสฟองครับหอยมาเก็บไายด้วยกันใหม่ครับเจอก,กนันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ